จัดอันดับคนดวงดี 12 ราศี ระหว่างวันที่ 15-21 กรกฎาคม 2567 อันดับที่ 1 ราศีเมถุน ราศีกรกฎ แมวเก้าชีวิตมีอยู่จริง ที่ผ่านมาเหมือนมรสุมเข้า แต่บทจะดี ฟ้าเปิดดวงปังอย่างที่คาดไม่ถึง หลังจากนี้ดวงจะเปลี่ยนดีขึ้นในทุกด้าน ปังแบบฉุดไม่อยู่ อันดับที่ 2 ราศีมังกร ราศีตุล ช่วงนี้แต้มบุญส่งผล ให้คุณหลุดพ้นจากปัญหา การงานขยับขยายเติบโตก้าวหน้า รายได้เข้ามาหลายช่องทาง อันดับที่ 3 ราศีกุม ราศีธนู เป็นลูกรักผู้ใหญ่ เจ้านายเอ็นดู ได้โอกาสดีๆในเรื่องงาน รวมทั้งเรื่องของการลงทุน ผลตอบแทนชัดเจนขึ้น เห็นผลกำไรให้ชื่นใจ อันดับที่ 4 ราศีพิจิก เหนื่อยแต่คุ้ม ช่วงนี้ต้องใช้พลังเยอะมาก เจอแต่สิ่งที่ท้าทายศักยภาพ แต่พอเห็นผลตอบแทนก็หายเหนื่อย ได้คุ้มกับที่เหนื่อย อันดับที่ 5 ราศีพฤษภ ช่วงนี้เหมือนมีอุปสรรคคอยขัดขวาง จะทำอะไรก็ดูติดขัดวุ่นวาย มีเรื่องให้ท้าทายตลอด แต่สุดท้ายก็สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดี อันดับที่ 6 ราศีมีน Lucky in Game แต่ไม่ค่อย Lucky in Love ช่วงนี้งานเยอะ คุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ส่วนทางกับเรื่องความรัก ให้ระวังมีปัญหาไม่เข้าใจกัน อันดับที่ 7 ราศีเมษ เรื่องของตัวเองจัดการได้ดี แต่มักจะเดือดร้อนเพราะคนอื่น โดยเฉพาะเรื่องเงิน ใจแข็งหน่อยอย่าปล่อยให้ใครเข้ามาสร้างปัญหา อันดับที่ 8 ราศีสิงห์ ราศีกัน มีโชคลาภ แต่ก็เหมือนมีทุกขลาภ จ่ายมากกว่าที่ได้ ต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดี เพราะรายจ่ายเยอะเสียเหลือเกิน